เยี่ยมชมวิหารกลางน้ำของวัดหลวงพ่อสดนะครับผม อ่าของจังหวัดราชบุรีนะครับผมนี่ของจังหวัดราชบุรีหลวงพ่อสดสาขาสองนะครับผม ใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับผมสถานที่ตรงนี้นะครับ ใครไม่เคยมาก็มานะครับมาเที่ยวกันขับรถตอนนี้ก็ ไม่มีผู้คนเลยครับผม
ร้อน
น้อยดีก็ผู้คนก็น้อยก็สบายมาพูดถึงตอนเย็นๆนะถ้าเกิดมาพักผ่อนหย่อนใจนะ ผมแนะนำเลยครับสถานที่ที่นี้ตรงนี้ แน่นอนดีที่สุดครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดโควิดด้วยครับผม
บรรยา บรรยากาศร่มรื่น
บรรยากาศร่มรื่นดีครับ นะครับ
แต่ตอนนี้มันไม่ร่มรื่นนะร้อนมากอะ
น้ำอันนี้อันนี้ปลาตายเว้ย ไม่ใช่ปลาวะ โอ้ไม่ใช่เลย โอ้โห ไม่ใช่
เออนี่คือลานอะไรของเขาเนี่ย โอ้
ถ่ายนี่หน่อยหญิง
อะไรอ่ะ โอ้ร้อนจัด
ถ้าตอนเย็นๆมาเนี่ยสถานที่ริมน้ำตรงนี้นะพักผ่อนหย่อนใจน่าจะโอเคครับผม
อืมน่าจะดีตอนเย็น
น่าจะเป็นสถานที่น่าจะมีความสุขครับผมพาข้าวพาครัวมานะครับผม มานั่งกินข้าวกันนั่งอะไรกันก็อยู่แถวนี้ได้มันเป็นบริเวณนี้มีเยอะครับคือต้นไม้ครับผมต้นไม้ธรรมชาติดีมากครับผม อากาศธรรมชาติค่อนข้างจะดีนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีให้เพื่อนชมแค่นี้พอแล้วครับผมเพราะว่าก็ไม่อยากจะรบกวนมากเนาะที่สถานที่ ของพระอยู่เนาะเราแต่เป็นสถานที่โอโถงนะครับผม จับ จี พี เอส มาเลยนะครับวัดหลวงพ่อสด ครับผม สาขาสองจังหวัดราชบุรีครับผม ใหญ่โตมโหฬารมากครับผม
ร้อน
สถานที่น่าดูชมทุกสิ่งทุกอย่างเลย ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้าถูกใจก็กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ช่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตามไปทุกบ้านเลยนะครับผมเพื่อไปติดตามบ้านพวกคุณเช่นเดียวกันสวัสดีครับ